ครับผม
ถ่ายรีวิว
ผม นะครับผมไอวิทย์นะครับผมนี่คือไข่นกกระทานะครับผม ต้องน้ำมันไข่นกกระทานะครับผม ร้านผมนะครับผม ใส่ไอ้มันเครอทนะครับผมเดี๋ยวเสียได้ออกนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับผม มันงามซ้ำไหนนะครับ
พี่เชียวฝาออกนั่น
ร้านไอวิทย์นะครับผม ร้านอ้ายวิทย์ YouTube นะครับผมนะครับนี่คือ การทอดมาเลยนะครับสูตรเฮ็ดไว้แล้วนะครับผมในคลิปนะครับผมเบิ้งไว้นะครับ ตัวทั้งเนี้ย เอาเทก่อนแล้วก็เดินตามไปดูด้วยเดินตามดูตอนเทด้วย โอเค นี่นะครับ สวยๆนะครับ งาม อันนี้เป็นมันแครอทนะครับ สวยๆ นะครับผมนี่เป็นมันแครอทเหลืองสวยนะครับผม โอเคครับผมอวิทย์นะครับผมสั่งอวิทย์ยูทูบนะครับผมมันนี่น้ำยานี่ทอดสีเหลืองไปแล้วนะครับอันนี้เป็นทอดสีม่วงนะครับผม ครับผมอันนี้เขาเป็นสีม่วงนะครับ ทอดสีม่วงครับผม ประมาณบ่เกิน10 นาทีครับผมสุก ว่าได้ห้องบริยองแห้งบริตามแห้งนะครับผม นี่ร้านนี้ขายมา10 ปีนะครับผม10 กว่าปีอยู่ครับ เป็นนกกระทานะครับผมหน้าร้านเฮ็ดไปแล้วในคลิปนะครับผมเฮ็ดแต่เบื้องไว้ได้
โอ้นี่เด้คนประหยัดคน
มาหันดู
เรียบร้อยแล้วตัวนี้
เอาละครับ แล้วซุปได้ทอดได้ฉีกของเบื้องนะครับผม กรอบนอกนุ่มในครับผมเมื่อกี้ทอดสีเหลืองนะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายตรงสีเหลืองก่อนก็ได้อะ ให้ดูสีเหลืองฉีกสีเหลืองให้ดูนะ
พี่เชียร์
เดี๋ยวสีเหลืองมาฉีกดูสักลูกนึง นะครับ กรอบนอกนุ่มในครับผม ตามนี้เลยนะครับกรอบนอกนุ่มในครับ สูตรนี้อย่าลืมดูในคลิปนะครับผม ช่องไอวิทยูทูบนะครับ นี่เพิ่งทอดนะครับ
ว่าแต่แง่เนี่ยมันจะย้ายเขาปัดน้ำให้
ทีนี้มาดูสีม่วงครับ ทีนี้เราก็จะมาดูของสีม่วงครับอันนี้เราทำจริงขายจริงหน้าร้านครับผม เราดูสีม่วงครับ ครับทอดสวยนะครับ สูตรมีบอกแล้วนะครับผม นี่ผมจะลงคลิปสั้นๆมาให้ดูนะครับผม ว่าทอดสวยยังไงนะครับผมสวยไม่สวยนะครับผมหรือว่าใครอยากจะรู้ยังไงทำยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับผมจะได้บอกนะครับผม คนทอดคือไอวิทย์ YouTube นะครับผม คนทำเจ้าของช่องเองทำเองครับ สร้างรายได้ช่วยกันครับทำมาหากินนะครับผม ครับ ใกล้สุกแล้ว คลิปนี้จะทอดแบบสบายๆไวๆให้ดูนะครับผมอย่างรวดเร็ว เราจะทอดตอนเอาออกนะครับผม ไม่มีแฟบนะครับ และไม่แข็งด้วยนะครับผมเมื่อกี้เราก็ฉีกสีเหลืองให้ดูแล้วนะครับผม ทอดไปเรื่อยนะครับ ส่วนสีเหลืองเราก็ทอดเสร็จไปแล้ว ปกติทำหลายสีอยู่นะครับ แต่สีม่วงนี่จะอร่อยด้วยนะครับผมมันจะมีรสชาติแบบ เหมือนเผือกนะครับ มันใช่เผือกนะครับผมแต่ใช้เป็นมันม่วงนะครับ ดอกละ180นะครับช่วงนี้ ขายเองในตลาดนะครับดูบรรยากาศตลาดก่อนอ่ะส่องดูตลาดเส้นนึง นะครับคือบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังเริ่มจัดวางตลาดนะครับผม ขายในตลาดนะครับผมไม่วิทย์นะครับผม ขายเองในตลาดนะทำขายเองนะครับผม ขายเดินดูหน้าร้านหน่อยแป๊บนึงส่องดูหน้าร้านให้ดูหน้าร้านเราหน่อย ที่เราขายแบบไหนตั้งร้านแบบไหนอ่ะดูหน่อย
นี่เอากล่องนะสั่น ร้อนเด้อ
ร้อนเป่าเป่าด้วย
ครับ
นี่นั่นคือหน้าร้านแล้วนะครับ มาเลยมาเลย คือหน้าร้านเรานะครับผมขายจริงทำจริงนะครับทำจริงนะครับผม
ฝนนะ
ในวิดีโอทูบนะครับผมแล้วก็มีปั่นน้ำนะครับผม ปั่นน้ำไปด้วยนะครับผมครึ่งนึงปั่นน้ำครึ่งนึงไข่นกกระทากับขนมนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้ครับ
พี่เชียร์พี่ชิวเทขนมหน่อยลูก
ดูตอนเอาออกครับ ตอนเอาออกครับ นี่ครับลูกสวยนะครับ ครับผมไม่จำเป็นต้องไปตักออกทีละเยอะก็ได้แต่ตอนทอดนะเราทอดได้ทีละเยอะนะครับผม
จับมาเอาให้ จับสองมือสองมือ
สองมือนะครับดูครับเขย่าด้วยครับ
เขย่าเขย่าสองมือ
นี่ครับสูตรก็คือเขย่านะครับผม ให้เสด็จน้ำมันนะครับผม
เท
แล้วก็เทลงนะครับผม นี่ครับผมสวยๆเลย นี่ครับผมลูกสวยๆเลยครับขึ้นมาใหม่ๆเลย
เขย่าเข้าไป
เทไปเรื่อยๆเลย นี่ครับสวยๆเลยครับแล้วก็เขย่า โอเคครับ แล้วก็เราเดินที่หน้าร้านนะครับผมเดี๋ยวฉีกให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะผ่อนไว้ก่อนนะครับ เก็บก่อน
เคลียร์หน่อยนะ
นี่ครับผมนี่คือใหม่ๆร้อนๆนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับผม
วางไว้เลยตรงนี้
ร้อนนะครับเดี๋ยวฉีกให้ดู นะครับดูนะครับ
ร้อน
ร้อนนะครับ
สีเหลืองก่อนก็ได้สีเหลืองอีกก็ได้
ร้อน เราดูความเปรียบเทียบนะครับผม นะครับทอดมาแล้วประมาณนี้นะครับผมส่องมาส่องมา ส่องมานะ นะครับผมนี่คือสีม่วงครับนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับกรอบนอกนุ่มในจะไม่กวงเท่าไหร่นะครับจะมีเนื้ออยู่นะครับผม แล้วก็อีกตัวนี้นะครับผมอันนี้คือทอดแล้วจะกรอบนะครับผมกรอบนอกนุ่มใน กวงไม่เยอะนะครับผมก็ยังมีเนื้ออยู่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสั้นๆนะครับผมไอวิทย์ทอดให้ดูนะครับผมวิทย์ YouTube อย่าลืมติดตามและกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับ ช่องไอวิทย์ YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ